นี่ครับ สิสุกแล้วครับ นี่ครับสุกแล้วครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง ตักขึ้นใส่น้ำมันครับ เดี๋ยวเราไปทำ น้ำพริก หมูกรอบ น้ำพริกเผาหมูกรอบต่อครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผมสถิตคนโกโจคนเดิม มาอีกเช่นเคยครับมื้อนี้สีมาเฮ็ดเมนูนี่ครับ ได้หมู ได้หมูสามชั้นมา โลหนึ่ง สีมาเฮ็ดไอ้ น้ำพริกเผา หมูกรอบครับ ครับ คันมันเหลือก็สิเอาไว้เฮ็ดอ่าเมนูต่อไปครับคือคือ คะน้าหมูกรอบครับพี่น้องมาเบิ่งครับ เดี๋ยว มามาเบิ่งวิธีแรกกันครับ มาสองชิ้นยังไง นะครับ เดี๋ยวเราเสียไปต้มนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาหั่น หั่นเป็นชิ้นชิ้นฮะเพื่อให้ เอาไปต้ม นี่แหละพี่น้อง แบบนี้แหละครับหั่นแล่ๆมาสิครับ เดี๋ยวสิไปต้ม ต้มนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำ เดือดจังหน่อยเดี๋ยวไปต้มครับ มาครับ เนี่ยน้ำ น้ำเดือดแล้วครับ ใส่ ใส่เกลือลงไปจังหน่อยครับ น้ำเดือดแล้วนี่ครับ หมูที่หั่นแล้ว ต้มครับ ต้มลงไปครับ นี่ครับ หมูกรอบเห็ดหมูกรอบน้ำพริกเผาหมูกรอบครับ ช้อนฟองออกครับ มีฟองช้อนฟองออก ต้มไปเลยพี่น้องต้มไปประมาณสักประมาณสักสามสิบนาทีได้ครับ เดี๋ยวมันพอมันสุกแล้วมันสีหนังมันสีใสๆนะครับเดี๋ยว หลังจากนั้นเราค่อยมา เบิ่งอีกที่หนึ่งครับ นี่แหละครับพี่น้อง ไอ้ เราบีบมะนาวลงไปใส่ นี่ครับบีบมะนาวลงไปใส่ บีบมะนาวลงไปใส่ จิ้มครับพี่น้องจิ้ม จิ้มไปสักพักหน่อยเดี๋ยวจิ้มไปจิ้มไปจิ้มไป เดี๋ยวสิพาไปทอดครับ เดี๋ยวสิพาไปทอดอีกทีนึง นี่ครับ เมื่อกี้เราขยำแล้ว เราแช่น้ำเกลือกับมะนาวแล้ววันนี้เราขึ้นข้างตะแกรงไว้ครับให้มันสะเด็ดน้ำจักหน่อยครับ ให้มันสะเด็ดน้ำจักหน่อยเดี๋ยว เดี๋ยวมันแห้งจักหน่อยค่อยไปทอดครับ สะเด็ดน้ำก่อน เดี๋ยวค่อยไปทอดต่อครับ มาครับพี่น้องนี่ครับน้ำมันร้อนแล้วครับ นี่ครับใส่ไปเลยครับ ใส่ลงไปแล้วน้ำมันร้อนแล้ว น้ำมันร้อนแล้วใส่ลงไป แล้วสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวกรอบๆ มาเบิ่งอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้อง ทอดไปสักระยะหนึ่งนะครับ ทอดไปสักระยะหนึ่งนะครับ ได้ประมาณนี้แล้วนี่ ให้กรอบนิดหน่อยนะครับ มันสุกกัน นี่ครับ ที่สุกแล้วครับ นี่ครับสุกแล้วครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง ตักขึ้นใส่น้ำมันครับ เดี๋ยวเราไปทำ น้ำพริก หมูกรอบ น้ำพริกเผาหมูกรอบต่อครับ นี่แหละครับพี่น้องหมูกรอบครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับพี่น้องเสียพลาดโอกาส ชมคลิปต่อไปครับพี่น้อง ขอบคุณครับ